สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่ต่อยอดความคิดดีๆให้กับผู้ประกอบการไทยค่ะ และวันนี้ในรายการเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัตถกรรมเทียนหอมนะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณกัณฑ์พัฒน์วงศ์ศิริกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท บี คราฟ จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกัณฑ์พัฒน์
ครับ
ชื่อแปลกมาก
เป็นชื่อที่แฟนหามาให้ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าชื่อนี้จะเรียบร้อยแล้วก็ทำงานเก่ง
ทำงานเก่ง
ครับผมทำงานรับใช้เขา
เนาะสิบ ทั้งนั้น <laughs> เป็นเป็นอะไรเจ้าชีวิตเขาละอ่านะคะ
อ่าเป็นเจ้าชีวิตเขาครับใช่ครับ
นะคะอ่าเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นหัตถกรรมเทียนหอม
ครับ
ผู้ชายกับของสวยงามแบบนี้ดูไม่เข้ากันเลยค่ะ
คือจริงๆแรกเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจของทางภรรยานะครับ
ค่ะ
เอ่อเธอเปิดเป็นโรงเรียนสอนหัตถกรรมหลายๆแบบ
อืม
อย่างเช่นมีบาติก มีทำเอ่อแก้วเพ้นแก้ว แล้วก็มีทำสอนปั้นเทียนดอกไม้
ค่ะ อืม
เอ่อช่วงปี สี่สิบ หรือช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับผมช่วงนั้นผมทำรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วก็ได้หยุดกิจการชั่วคราว เราทำธุรกิจได้ดีมีกำไรแต่ว่าเศรษฐกิจของประเทศไปไม่ได้
อืม อืม
ผมก็เลยมานั่งพักผ่อนนะฮะก็หยุดกิจการแล้วก็มานั่งเล่นที่โรงเรียนของของแฟนเนี่ยครับ
นั่งเล่น
ครับนั่งเล่น แล้วก็ช่วยจัดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ระหว่างนั่งนั้นก็เห็น product ตัวนี้ที่ที่คุณเอ่อคุณลี่หรือแฟนผมเนี่ยกำลังสอนอยู่
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าปิ๊งแล้วรู้สึกว่าน่าจะขายได้ในตลาดต่างประเทศ
อื ม
เพราะว่าตอนผมจบมาใหม่ๆ ผมเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์
ค่ะ
ได้สัมผัสเอ่อชาวต่างชาติเยอะ
อืม
ก็คิดว่างานหัตถกรรมอย่างเงี้ยฝรั่งเขาจะชื่นชมมาก
อืม
ก็เลยบอกแฟนว่าผมจะเอ่อ ทำ marketing ให้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเรามีทั้งโครงสร้างภาษาและทาง marketing อยู่แล้ว
อืม
ก็ก็อาสาแฟนเขาก็โอเคให้ให้ทำ
อืม อืมแสดงว่าเดี๋ยวก่อนตอนแรกภรรยา ที่รักเนี่ยทำเรื่องของสอนเกี่ยวกับหัตถกรรมผ้าบาติกเพ้นแก้วทำเทียนแต่เกิดว่าเราว่างๆไปนั่งเล่น
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
เห็นปุ๊บแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจเลยเหรอคะว่ามันจะทำธุรกิจนี้แล้วสำเร็จ
เออรู้สึกใช่เพราะรู้สึกว่าเห็นเอ๊ะอย่างนี้คือฝรั่งเขาเป็นประเทศที่ไฮเทคโนโลยีเขาจะค่อนข้างชื่นชมงานหัตถกรรม
ค่ะ อืม
แล้วผมเองก็ไม่เคยเห็นแฟนทำจริงจังสักเท่าไหร่วันนั้นว่างมากก็เลยนั่งแล้วก็เห็นทั้งกระบวนการก็รู้สึกว่าโอ้ใช่นะอย่างนี้ที่ฝรั่งที่กำลังเขาค้นหาอยู่
อื ม
แล้วสินค้าอย่างเงี้ยยังไม่มีในท้องตลาดจริงๆจังๆผมก็เลย
ค่ะ อืม
ส่งตัวอย่างไปให้เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติที่เมืองนอก
ค่ะ
ขอความคิดเห็นเขา เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติบอกว่าโอเคใช่อยู่ลุยได้เลย
อืม อืม
ผมก็เลย ออกงานแสดงสินค้าเกี่ยวกับการส่งออก
อืม
พอออกบูธปุ๊บแล้วก็ได้ออเดอร์ปั๊บ
อืม
ก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นในการทำการส่งออก
ค่ะย้อนกลับไปกี่ปีคะเนี่ยกับธุรกิจตัวนี้ตั้งแต่ตอนนั่งนั่งอยู่ที่โรงเรียน
ประมาณ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีครับ
สิบสองปีแล้ว
เพราะว่าปี สี่สิบ เศรษฐกิจล้ม
ค่ะ
ผมว่างงานเออผมลงมานั่งเล่นอีกประมาณสักปีหนึ่ง
อืม
และปี สี่สิบเอ็ด นะครับเริ่มลงมาเอ่อนั่งดูแล ส่วนนี้ให้ให้ให้ภรรยาที่โรงเรียนนะฮะก็ที่ก็ช่วยจัดเอกสารอะไรเห็นดีก็เลยทำตลาด
อืม ค่ะ
ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ปีได้แล้วครับ
อืมตอนนั้นที่เราเริ่มเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ววางมองตัว business model หรือรูปแบบธุรกิจไว้ยังไง
ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่อง business model ขนาดเป็น
ค่ะ
ส่งออกมากมายขนาดนี้แต่ตอนนั้นก็คือแค่ว่า
อืม
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ ช่วยภรรยาที่ที่เคารพ
อืม <laughs>
ให้ให้ให้เธอสบายขึ้นใช่ไหมครับก็เราคิดว่าเรามีเวลาสักสองปีช่วงเศรษฐกิจยังหดตัวแต่ว่าเมืองนอกยังยังเศรษฐกิจยังไปได้ดี
ค่ะ เออ ยังดีอยู่อืม
ใช่ฮะแล้วก็จะไปขอเงินจากเมืองนอกเข้ามาประเทศ
ค่ะ
เราก็เลย ทำการตลาดตัวนี้แล้วก็ก็ได้ดั่งที่ที่ตั้งใจ
อืม อืมแม้แต่พอมันพอมันขยายแล้วเนี่ยเอางี้ตอนแรกเนี่ยมองกลุ่มเป้าหมายอย่างที่บอกไว้คือต่างชาติ
ครับ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยครับ
อืม
เหตุผลเพราะว่าฝรั่งที่อย่างที่เรียนไว้แต่แรกครับ
ค่ะ
ฝรั่งเขาไฮเทคโนโลยี
อืม
แล้วค่าแรงของเขาแพง
อืม
การจะมานั่งทำละเมียดละไมประดิษฐ์ขนาดเรานั้นเขาทำไม่ได้
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเป็นทักษะของคนไทยในเรื่องงานประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ทำให้เราได้เปรียบตรงนั้นด้วย
อืมแม้แต่มันมีธุรกิจอีกตั้งหลายอย่าง เช่นไม่ว่าจะเป็น ผ้าบาติกอะสมมติ
ครับ
แก้วเพ้นแก้ว
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นเทียน
เพราะ
มีพื้นฐานอะไรมาก่อนวะคะ
เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้แล้วหมดไปและธุรกิจเกี่ยวกับความสุข อย่างจุดเทียนเนี่ยอย่างที่เมืองนอกเราไม่ได้พูดถึงคนไทยนะพูดถึงเมืองนอกเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นโครงสร้างของ
ค่ะ
Nuclear Family
อืม
เป็นครอบครัวเชิงเดี่ยวเขาไม่อบอุ่นเท่าครอบครัวอย่างครอบครัวไทยเรา
ค่ะ อืม
นั้นการจุดเทียนจะเป็นอารมณ์เป็น emotion เป็น mood ของความอบอุ่นเขาจะจุดเทียนโดยสม่ำเสมอ
อืม อืม
เวลาเราอาจจะดูหนังใช่ไหมฮะต่างๆก็จะจุดเทียนเยอะมากนั่นนะฮะคือคือคือเรื่องขายที่ให้ตรงตลาด
ค่ะ อืม
อันที่สองคือเทียนในตลาดโลกเนี่ยก็ยังมีอย่างพวกเทียนแท่ง แต่เราเป็นทำเทียนดอกไม้เพื่อต้องการหนีจากคู่แข่ง รายใหญ่ในโลกก็คืออย่างเมืองจีนนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้พ้น
อืมเมืองจีนมีอะไรมีเทียนประเภทไหนคะ
เป็นเป็นเป็นเทียนแท่งเฉยๆครับเป็นเทียนแท่งสี่เหลี่ยืม
อ ม
ธรรมดาอย่างเงี้ยซึ่งของเขาราคาถูก
ค่ะ
ซึ่งเรารู้แล้วว่าค่าแรงของเมืองไทยเราแพงกว่า
อืม
เราจะสู้ทางปะทะทางราคาก็ปะทะไม่ได้
อืม
เราต้องหาจุดเด่น unique ของเราขึ้นมาก็คือหัตถกรรมฉีกออกมาใช่ครับก็คือตัวนี้แหละครับที่เอาขึ้นมาแล้วก็แข่งขันได้
ที่ฉีกออกมาอืม อืมแล้วแล้วที่ที่บอกว่าตอนแรกคุณกันพัฒน์เริ่มเนี่ย รู้วิธีการทำตั้งแต่แรกเลยไหมโดยส่วนตัวหรือว่าภรรยารู้อยู่แล้ว
เออจริงๆเป็นเป็นความรู้ของภรรยาทั้งหมด
อ่า
ผมแค่มาต่อยอดเรื่องของ Marketing แล้วก็เรื่องของอาใช่
ในเรื่องการตลาดอืม
Marketing นะครับที่ช่วยเธอให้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 ไปได้เร็วขึ้นในส่วนของขยายลักษณะ
อืม ค่ะ
ของสเกลใหญ่ขึ้นมาเท่านั้นเอง
อื มไม่ได้แบบว่าลงไปรู้ลึก
แต่
ถึงวิธีการเหรอฮะ
แต่ณวันนี้ผมมารู้หมด
รู้แล้ว
ณณวันนี้แต่ณวันนู้นผมไม่รู้ผมผมรู้แค่หยาบหยาบ
ไม่รู้ หยาบหยาบเท่านั้นอืม
ใช่แต่ผมจะรู้เฉพาะเรื่อง marketing เท่านั้นแต่วันนี้เพื่อให้เราแข่งขันได้เราต้องรู้ทุกกระบวนการ
อืม ค่ะ
เราจะวางแผนได้ทั้งหมดนะฮะ
อืมอ่ะไปตลาดต่างประเทศแล้วประเทศแรกที่ไปคืออะไร
ครึ่งหนึ่งคือฟลุกครับวันที่ออกงานแสดงสินค้ากับ กรมส่งออกครั้งแรก
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อก็คือได้ออเดอร์ในวันในในในการออกงานครั้งแรกเลยอยู่สองสามเจ้ารายหนึ่งที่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 เป็น
อืม
corporate ใหญ่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ซื้อเราก็คืออเมริกา
ค่ะ
ลูกค้าเขาชื่อ Cost Plus
อืม
มีหลายร้อยสาขาในอเมริกา
อืม
แล้วเขาก็สั่งเราเลยในในงานนั้น
อืม
ก็ทำให้เรามีความมั่นใจ
อืม
แล้วก็รู้สึกใช่แล้วที่ทำได้
อืม ทำไมถึงเลือกการออกงานเป็นการเปิดตัวตัวเองคะ
คือครั้งแรกเลยที่ออกงานกรมส่งออกเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งแรกเราด้วยความไม่รู้เราก็ออกเอ่อไปงานแสดงสินค้าตามห้างทั่วไปนั่นเป็นครั้งแรก
อืม อ๋อค่ะ
และได้คุยกับเพื่อนพ่อค้าที่อยู่ในบูธด้วยกันเขาบอกของเอ่อเราเนี่ยน่าจะเป็นงานส่งออกน่าเป็นงานบิ๊กเอ่อน่าจะลองดู
อืม อืม
เราฟังมาแล้วก็เลยไปติดต่อกรมส่งออก
อืม
ว่าขอออกแสดงสินค้าในนามคนไทยของเทียน
อืม อืม
แล้วก็ได้ออกในวันนั้นได้ออกในงานนั้นเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ วันวันครั้งแรกหมายถึงว่าไปออกตามห้างสรรพสินค้า
ครับ
ตอนนั้น feedback เป็นไงคะ
เอ่อ feedback คนก็โอเคแต่วันนั้นผมเอาสินค้าไปหลากหลายมีทั้งบาติกมีทั้งเทียนยังเห็นภาพไม่ชัดเจนนั้นเป็นขายในเมืองไทย
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าพอไปงานแสดงสินค้าของงานบิ๊กเนี่ยเอ่อผมทำการเอ่อเช็คกับเพื่อนที่ชาวต่างชาติแล้วควรเอาอะไรเขาก็แนะนำมาว่าควรจะขายจุดเด่นจุดเดียวผมก็เลยคัดอย่างอื่นออกก็เลือกคัดที่ตัวเทียนดอกไม้ออก
พองานอืม ค่ะ อืม ที่คิดว่าเป็นพระเอกของเราเนี่ยแหละเด่นที่สุดเอาไปโชว์ในงาน
ใช่ครับใช่ เอามาโชว์ในงานแล้วก็
อืม
เอาตัวเดียวโชว์เลยแต่ว่าผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลาย
ค่ะ
item
อืม
นะฮะแล้วก็ลงไปแล้วก็ก็โดนใจลูกค้าเลย
อืมได้ออเดอร์ใหญ่จากอเมริกาเลย
เอ่อณวันนั้นใหญ่แต่วันนี้เล็ก
ใช่ไหมคะ แต่วันนี้
ในในปริมาณขนาดนั้นสำหรับวันแรกก็ถือว่าใหญ่ใช่ครับ
สำหรับวันแรกจะใหญ่อืม
วันนั้นก็ได้หลายหลายพันเหรียญ
ค่ะ
ก็ประมาณสึกถ้าจำไม่ผิดประมาณเจ็ดหรือแปดพันเหรียญ ซึ่งใหญ่มากสำหรับที่บริษัทที่เพิ่งที่เพิ่งเริ่มต้น
อืม ค่ะ เพิ่งเริ่มต้นมันก็ถือว่าเป็นก้าวที่ที่เริ่มต้นด้วยดีด้วยนะใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่ออย่างที่คิดในใจว่า
อืม
ครึ่งหนึ่งของฝีมือก็คือโชค
อืม
ครึ่งหนึ่งของฝีมือคิดว่าเป็นโชคด้วย
นั่นแสดงว่าคนคุณคุณการแพทย์กำลังจะบอกว่าไม่ใช่แค่แค่ฝีมือมันต้องมีเรื่องความเฮงเข้ามาด้วย
เอ่อจริงๆเรียกว่าจังหวะดีกว่า
อ่า
จังหวะถ้าวันนั้นผมเอ่อไม่ได้ออกกับกรมคือไปออกงานอื่นที่ไม่ใช่งานเกี่ยวส่งออก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่เจอลูกผู้ซื้อตัวจริงลักษณะเป็น corporate เราก็จะพลาดโอกาสการค้าที่จะเดินที่ถูกเส้นทางแต่แรก
อืม อืม
นี่คือจังหวะของโชคดีของการถูกเส้นทางแต่แรกก็เลยได้ส่งออกเลย
อืมอืมเขาบอกมาตอนที่เขาดูเนี่ยออเดอร์นั้นเนี่ยว่าเขา ชอบหรือเขาชื่นชมกับผลงานเรายังไง
เออ งานส่งออกมันดีอย่างหนึ่งครับคือคำส่งออกเนี่ย ถ้าลูกค้าสนใจ เขาจะถามและใช้เวลากับเราเยอะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่สนใจเขาจะคุยเราแค่นาทีเดียวแล้วก็เดินหนีเลย
อืม
วันนั้นเจ้านี้ก็คุยกับเราเยอะ
ค่ะ
นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเออน่าจะเป็นใช่มันเป็น potential สูงที่น่าใช้แล้วก็ follow up ต่อได้
อืม อืมนะคะอ่ะ ความสำเร็จจากวันงานนั้นก็คือได้ออเดอร์นี้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วปุ๊บมองเห็นหรือยังว่ามันต้องมันต้องขยายตัวรูปแบบบริษัทอย่างจริงจังแล้วส่งออกอย่างจริงจังหรือยังไง
เออไม่ละครับมันเป็น step ของการ เกิดสิ่งต่างๆเราไม่ได้คาดหวังขนาดนี้
ค่ะ อืม
เอ่อทีแรกก็คาดหวังว่าให้ขายได้เยอะๆ คำว่าเยอะๆยังไม่มีความหมายว่าเยอะจำนวนเท่าไหร่
อืม เยอะขนาดไหนล่ะอืม
ใช่ครับก็คือว่าให้ลูกน้องมีงานทำเยอะๆตลอดเวลาคนงานตอนนั้นเรามีอยู่ไม่กี่สิบคน
ค่ะ อืม
แค่สิบกว่าคนเออเต็มบ้างไม่เต็มบ้างแล้วก็ขอให้เต็มตลอดก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้เราคนงานเกือบร้อยคนประมาณร้อยกว่าคนได้นะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็เต็มไปถึงเมษา
ค่ะ หมายถึงว่าออเดอร์
เออมันใช่ออเดอร์วันนี้เต็มไปถึงเมษาครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเออก็คือ
อืม
ในการทำงานก็คือต้องมี ค่อยๆแบบสะสมประสบการณ์และค่อยๆสะสมความเชื่อถือกับลูกค้า
อืม อืม ค่ะ
ก็จะทำให้กิจการก้าวไกลไปเอง
อืมแสดงว่าคุณคุณการพัฒน์ก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่าฉันจะวางรูปแบบหรือคาดหวังอะไรที่มันมากค่อยๆเดินไปเป็น step
คือจริงๆแล้ว ผมเป็นคนไทย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเทียนดอกไม้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนเพราะคนไทยเราจุดเทียนวันหนึ่งไม่กี่ครั้ง
อืม
ไม่ค่อยได้จุดเทียนด้วย
อ่าใช่ ใช่
แล้วก็เทียนดอกไม้เนี่ยที่เป็นสีสันเนี่ยเราก็ก็ไม่มีเรามีเทียนแท่งสีขาว
ค่ะ
เราจุดเฉพาะในงานบุญ
อ
วันพืระ
ม
ซึ่งเรานึกไม่ออกว่าจะทำยังไงซึ่งผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ตราบจนเมื่อวันหนึ่งลูกค้าบอกว่าของผมราคาแพงนะ
อืม
อาจจะว่าแพงกว่าเมืองจีน
อืม
หรือแพงตามที่เขาภาษานักการ ผู้ซื้อจะต้องบอกว่าแพงไว้ก่อนผมก็ไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ผมก็เลยบินไปเมืองนอกไปดูแพงจริงหรือเปล่า ไปสำรวจตลาดด้วยตัวเอง
ค่ะไปที่ไหนคะ
ไปที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปไปสำรวจไปเข้าตลาดไปทั้งเช็คราคา
ค่ะ อ่า
สุดท้ายกลายเป็นว่าเออสินค้าเรายังไม่มีในท้องตลาด
อืมก็รู้เลยว่าของเรายังไม่มีอืม
และแล้ว ยังไม่มีในท้องตลาดจริงแล้วก็สินค้าเราไม่ได้แพงจริง
ค่ะ
เราก็เลยโอเคว่าใช่แล้วไปเห็นในเมืองนอกเนี่ยใน section ของเทียนเขาใหญ่มาก
อืม
เขาใหญ่ในทุกๆห้างเนี่ยที่สำคัญเทียนจะเป็นเป็น item หลักในการนำเข้าไปขาย
อืม อืม
ทำอะไรโอเคอันนี้น่าจะเอาไปขายได้นะ
อืมอ่ะแล้วแต่ว่าคู่แข่งก็ก็น่าจะมีบ้างแหละเรื่องของการทำเทียนที่เป็นดอกไม้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละสไตล์กัน
ทุกตลาดมีคู่แข่งหมดนะครับก็คือมีทั้งคู่แข่งทางตรงคู่แข่งทางอ้อม
อืม ค่ะ อืม
คู่แข่งทางอ้อมอย่างที่เรียนเอาไว้ว่าคือพวกเมืองจีนเป็นเทียนแท่งเทียนธรรมดาเงี้ยฮะซึ่งเขาราคาถูกมาก
อืม ค่ะ
ของเมืองไทยเราก็มีผู้ทำผู้เอ่อเทียนผู้แข่งขันทางอ้อม และผู้แข่งขันทางตรง
อืม
ที่ทำดอกไม้เช่นกัน นะครับแต่ว่าเอ่อตอนผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้มองคู่แข่งขนาดนั้นผมมองว่าผมจะแข่งตัวเอง
อืม
เดินไปสู่ความเป้าหมายของกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเรายังไง
ค่ะ
เราก็ลืมมองคู่แข่งขันทางตรงไป
อืม
จริงๆเราคิดว่า เอ่อ เราแข่งกับตนเองน่าจะดีกว่า
อืม
ผมก็เลยมุ่งสู่คุณภาพแล้วก็รสนิยมของลูกค้า
อืม
และทำให้ตอนนี้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยผมสามารถผูกใจเขาไว้ได้ค่อนข้างสูงมาก
อืมหมายถึงว่าค้าขายกันระยะยาว
ระยะยาวใช่ครับ
อืม ตอนนี้มีประเทศไหนบ้างคะเนี่ย
อ๋อก็จริงๆของผมเนี่ยหลักๆไปทางยุโรปครับ
อืม
ก็ทั้งเอ่อ เรียกว่าเกือบทั้งยุโรปอะครับผมไปขายให้
ค่ะ
Habitat
อ๋อ
Habitat เนี่ยคือใครก็คือห้างเกี่ยวกับสินค้าแฟชั่น
อ่า ค่ะ
ผู้นำสมัย ใครก็ตามที่ขายกับห้างเนี่ยประกันหนึ่งความเป็นผู้นำดีไซน์
อืม อืม
และผู้นำในเรื่องของคุณภาพ
อืม
นะครับก็ขายซึ่งเขามีอยู่หลายร้อยสาขาในยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ขายให้ห้างดังๆสุดๆของสวิตเซอร์แลนด์อย่างเช่นมานอหรือโกลบุสซึ่งเป็นเหมือนห้างหรูของเมืองไทยอย่างเช่นเอ็มโพเรียมหรือเซ็นทรัลนะครับแต่เขาเป็นห้างหรูสุดของ
อืม ค่ะ อืม
ของมันของของสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาเอาสินค้าในยี่ห้อของบริษัทเราไปขายในห้างเขา
อืมเขาเขาบอกว่าไงทำไมเขาถึงชอบผลิตภัณฑ์จากไทยคะ
คือ เพราะว่าบอกว่า never ever seen before
อ่ะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยที่ไหนมา
เห็นอย่างนี้แล้วก็ดีอย่างนี้แล้วก็งานประณีตขนาดนี้เขาเลยเลือืกเข้าขึ้นสู่ห้างเขา
อ่า อ่า อ ม อืม
ในครั้งแรกเขาจะให้ทำในยี่ห้อของบริษัทเขาแต่ผมบอกว่าผม ต้องซื้อในยี่ห้อผมผมถึงจะขาย
อืม
ตกลงเขาก็ยินยอมให้ผมขายในยี่ห้อของผม
ค่ะ
ซึ่งปกติทำได้ยากมาก
อืมนั่นน่ะสิ
นะครับ
ยี่ห้อเรายี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อ Blooming Bliss ครับ Blooming Bliss ครับผมอยู่ตรงนี้ครับ
Blooming Bliss อ่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้คะ
Blooming Bliss ก็เป็นเกี่ยว concern กับดอกไม้และเกี่ยวความสุขอะครับ
อืม
คือผมชอบทำงานบนฐานของความสุขนะครับนั่นก็คือเราอยากจะขายของความสุข
อืม
Blooming แปลว่ากำลังเบิกบานกำลังเจริญก้าวหน้ากำลังจะ
อืม